สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม มื้อนี้ครับพาเดินทางนะครับผมมาหาปู่วัดภูต้องมน นะครับพาเดินทางมาหาปู่ถึงวัดพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลาย นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม อ่าถือว่าโชคดี นะครับได้เจอปู นะครับปูก็เล่าปาฏิหาริย์ให้ฟัง นะครับกิ่งไม้ใหญ่ หล่นใส่รถพี่น้อง นะครับปูว่าถ้าปาฏิหาริย์แบบนี้นะครับเลขทะเบียนรถปูนะครับ อ่าเจ็ดแปดเจ็ดสาม นะครับปูให้แปดเจ็ดสามนะครับบ่าวเฒ่ากระตัดให้แปดเจ็ดตรงๆนะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาปูนะครับมาถึงวัดพี่น้อง นะครับเอาเดี๋ยวจึงจะพาเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับพามารับชมครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ เพื่อได้โชคน้ำปูอีกเด้อพี่น้องเด้อพูดแล้วครับผมเดี๋ยวครับเข้าไปข้างในอีกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมอ่าจังเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันมื้อนี้พามากราบนมัสการปูถึงวัดพี่น้องนะบุกมาถึงที่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับผมอ่าเอานะครับพูดละปูว่าขับเข้าไปข้างในอีกพี่น้อง นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับผม ขึ้นมาหอดแล้วท่านผู้ชมนะครับผม พูดแล้วครับปูอยู่พุ่นนะครับผมเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับมื้อนี้มาหาปู อยู่วัดท่านผู้ชมนะครับ อ่าเพื่อมีโชคนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าเขามากราบนมัสการปูน้ำพี่น้องนะครับผม บ่ยังท่านได้มาหาปูอยู่วัด นะครับมีแต่ไปพอปูอยู่ ข้างนอกนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ถือว่าโอกาสดีนะครับ เขามากราบนมัสการปูน้ำกันนะครับจะสงกรานต์พอดีพี่น้อง นะครับปีใหม่ไทยพอดีนะครับผม เอานะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับผมมาทำบุญน้ำปูน้ำนะครับ ลูกลูกศิษย์ปูท่านผู้ชม
อ่ามันฮ้อนเด้
<laughs> อากาศร้อนอ๋อเขามาในกันเลยร่มเย็น
โอ้เย็นนะปู่
ครับผม
เพิ่นพากันฮ้อน
ครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอาเอาสาธุสาธุ
อ่ะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม
เรื่อง อ่า ฮ้อนอัน
สาธุครับปู
สัมภาษณ์เลยบ่
สัมผัสเลยครับผม <laughs>
สัมภาษณ์คือเร็วแต่ว่า
ขี่เขามาท่านผู้ชมบ่เคยเขามานะครับท่านผู้ชมบ่เคยเขามาหาปูอยู่วัด
อ่า อ่า
แต่ว่าพอปู อ่า หลายเทื่ออยู่
อ่า
นะครับ
เราพ่อตะวัดดัน
พอแตะปู
สีชมพู
ครับผมปูไปพุ่นได้ได้จังได้คุยกับปู
อ่า ไปเล่นน้ำเพิ่น
โอ้ ครับปริหารอีหลีเนาะปูเนาะ
อ่า
ครับ
ติหารตัวอันรถ้ขั้นดำเฮ็ดด้วย
โอ ครับ
อ่า
ออกอีหลีเนาะปูเนาะ
ออกอีดีวะ
นี่ท่านผู้ชม
ออกออกอีดีเลยวะ
นี่ทะเบียนรถปูงาบักม่วงไงกิ่งไม้
อ่า
หล่นใส่หลังคารถปูบ่เป็นอย่างแปดเจ็ดตรงๆนี่ท่านผู้ชม
แปดเจ็ดเลยเนาะ ตรงๆเนาะ
เออ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดตรงๆท่านผู้ชมอ่า
ตัดซื้อก็สิถืออยู่เนาะ
ครับผมกระตัดให้เลยแล้วนี่ปูผมตัดให้มันนั้นปูว่าแปดเจ็ดสามเท่านั้น
อืมอืม
อืม
ไอ้ไอ้งวดงวดนี่อัน อันนั้นโยมเขาส่งอันไอ้ไอ้ เสื้อมาจากกรุงเทพ
ครับผม
อืม
อืม
ก็เลยอัน กูก็เลยเฮ็ด เอาเลขละลองเบิ่งแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดดิ
ครับ ครับปู
แต่ว่าเฮ็ดเทื่อแรก
ปูทำพิธีแล้ว เฮ็ดเฮ็ดไอ้ปูว่าเฮ็ดเลข
ค่ะ
เขาเขาเขาอยากให้ลองเบิ่งกัน
เลขเชือกท่านผู้ชมเลขเลขเชือกครับปูอ่า
เรียกเสือกเรียกเสือก เรียกเสือก
เลขเชือกพี่น้อง
เป็นเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงอวบๆดอก
อ่าเลขเชือกผูกข้อ
อ้วน เพราะว่าเราเราเคยมาอยู่เราเคยมามาทำบุญน้ำปูแต่ก่อนแต่ว่าปัญหาชีวิตบ่รู้ว่าเรามีปัญหาหยังนะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ะก็ก็บ่รู้ปานนี้ผู้ ผู้ไอ้ไอ้ หมู่เพิ่นน่ะล่ะ
ครับ
บ่รู้ว่าเราคิดไหนเราก็ส่งขึ้นมาโอ้มาน้ำเคอรีเลยตัวผีหลอกไง
ครับ
<laughs> ว่าเด็กก็เลยเฮ็ดเอาเลข
เออ ครับ
เฮ็ดเอาเลข ก็บ่ได้ถ่ายไว้ดอกเนาะ
ครับผม
กูก็บ่ได้ถ่ายไว้เป็นสักขีพยาน
อ่าว่าเป็นอย่างปู
แต่ว่าไอ้มันได้สองสี่เจ็ด
ได้สองสี่เจ็ดบ่ปู
แม่น
อืม
สองสี่เจ็ด
สาธุค่ะปู่
อ่า
เอานะครับท่านผู้ชมหาได้โชคน้ำปูอีกพี่น้อง
ค่ะ
แม่น
อ่าเลขเชือกนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายน้ำมนต์นี่ยังไว้นะ
ค่ะ
ครับผม
บ่บ่ได้ถ่ายไว้
บ่เป็นอย่างปู
เอาแล้วแล้วก็แล้วไปเลยนะ หาหาลางเทื่อไอ้เขาได้อานิสงส์นำ
ครับ ครับผม
ค่ะปู่
อืมเขาได้อานิสงส์นำ
อืม ครับ
เพิ่นก็ความหมายเพิ่นก็อยากให้ เฮ็ดไอ้แผ่เมตตาหั่นล่ะเพิ่นจังเอามาให้
ครับ
อ่า
จ้ะปู่
เพราะว่าเคยเพิ่นเคยมาเฮ็ดบุญนำผ้าป่าอยู่
ครับ
หลายเทื่ออยู่นะ
อืม
ก็เลยก็เลยเฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางซื่อเด้อ
ครับผม
ค่ะปู่ <laughs>
มื้อนี้โชคดีเด้ท่านผู้ชมธรรมดาธรรมดาปูบ่อยู่วัดมาปัว
เป็นแนวทาง ไอ้อยู่พูนอยู่วัดหม่องจัดงานเขาให้ไปเป็นประธานจัดงานนั่น
มองจะ ครับ
ใหญ่อยู่วัดจุฬามณี
ครับผม
สิรอรูปเหมือนหลวงปู่คำพอง
ครับผม
ค่ะ
วันที่สิบสี่
ครับ
ไอ้เมษานี่ล่ะ
ครับผม
ไอ้มื้อนี้สิบเอ็ดแล้วบ่ฮะ
มื้อนี้สิบสองละปู
สิบสองค่ะปู่
เว้ยสิบสองแล้วแน่
ครับ
หลงฮอนเมื่อเด่น สิบสอง
ครับ
บัดนี้อัน มื้ออื่นสิบสามสิบสี่สิบสี่ก็สิรอประมาณสองทุ่มรอรูปเหมือนหลังจากหันกับพุทธาภิเษกตลอดคืน
ครับ ครับ
อ่า
ครับขึ้นมาเมื่อกี้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่งจะเพิ่งจะมาท่านผู้ชมวัดปู
อ่า อืม
นะครับจอดอยู่หน้าวัดท่านผู้ชม
มีบ่อตัวมีบ่อโบราณ
บ่อโบราณผมบ่ปู
แม่นบ่อโบราณอยู่กลางภูเฮ็ดนาคอ้อมอยู่
ค่ะ
ครับผมอื
อ่าเป็นบ่อน้ำบ่แห้งจักเทื่อ
ม ครับปู
โอ้
อ่า
โอ้
เดี๋ยวได้ไปเบิ่งอยู่ค่ะปู่
น้ำมันก็ แม่นไปเบิ่งโลด
บ่เห็นบ่ได้เห็นจักเที่ยค่ะเพิ่งขึ้นมาครั้งแรก
เออ
เพิ่งขึ้น
อยู่อยู่
นะคะ
มา
อยู่ศาลาไงแ
ครับผม
ค่ะ
ต่ว่าปู่เฮ็ดทันแล้วดอกศาลาก็ได้
ครับ
จ้ะ
ปู่อัน ไอ้ปู่บ่ใจคือเขาเจ้า
อ่ะตรงนี้เป็นผู้เหมือนเลยเนาะปูเนาะ
เป็นผู้ตัว
เป็นผู้หินพี่น้องเป็นหินขึ้นมา
ห้าห้าสิบห้าไร่ ห้าสิบห้าไร่
หาสิบหาอะไร
อ่า
อืมครับผม
โอ้มาเห็นก็ได้เป็นบุญตาอยู่ค่ะปู่
แต่ว่าก็สวยงามอยู่ปูผมผมอยู่ข้างหน้าโอ้สวยงามบ่เคยเข้ามาจักเทีย
สวยงาม
เอองามงาม
นะครับก็ถือว่าเป็นบุญมื้อนี้ได้มาท่านผู้ชม
งามมันสิเป็นก้อนหินโคโลเคเล
ก้อนหิน
ค่ะ
ครับปู
อ่ามันมัน
อืมธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติ
ครับผม
สงบพวก
สงบพร้อมนะปู
อ่าเงียบมิดอิงติ้ง
ถ้าปูบ่พี่น้องเข้ามาแล้วปูได้โทษนำนะครับถ้าบ่ปูบ่โทษนำก็จะขับเลยลงไปพุ่นละปูลงหม้อลงไปแล้วพุ่นละ
มานี่อันก็เลยยากอยู่พุ่น
อืม ครับ
เออก็เลยอันบ่ได้อันใครได้อยู่วัดส่วน
ครับ อืม นะครับก็เลย
ไป อ่า
อ่าไปหาท่านมหาปูก็เลยอ่า
อ่า
ว่าจะมาหาปูท่านมหาก็เลยผมขอเบิดปูน้ำแน่
เออเออ
หาปูบ่อยู่จะได้โทรหาหาปูท่านมหาเพิ่นก็เลยให้มา
เออ
ครับผมอืม เอา
นั่นแหละแนวทางก็ได้
เลขเสียกนี่เนาะปู
เลขเลขเสือก
ตีนแมว
ปูปูทำพิธีมาไหนปู
อัน หลายมือเลยดิ
หลายมือแล้วบ่ปู
อ่า
เห็นชัดเลยบ่ปู
ตาตาตาขึ้นผลว่าตาตาขึ้นคำหนึ่ง
อืม
สองคำบอกเท่าไหร่บ่
ครับ
เฮ็ดประมาณนี้ล่ะ
เป็นเลขเสือกเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขเสือกสองสี่เจ็ดมาปู
หลายมือแล้วดิเนาะ จนฮอดวันพระแล้วแม่มันบ่หลายมือแล้วบ่
จ้ะ
เออเลขออกมาได้สามมือบ่เห็น
ครับ
มันมันมาฮอดพอดีนะ
ครับผม
มาฮอดก็เลยบ่เป็นตาอยู่ออกมา
ครับ
ห้อยไว้เบิ่งอยู่นี่บ่เป็นตาอยู่
ครับ
แต่ว่าปูเผาเลยเด้
ครับปู
อืมเพราะว่าบ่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 ได้เอาไว้เด้
บ่ไหวเนาะปู ครับผม
เออเผาเผาเผาทั้งพุ่นละ
ครับผม
เฮ็ดเที่ยเดียวคือแล้วเลยบ่ค่ะปู่
คือคือ แม่นบ่อยากบ่บ่อยากกันไปทรมานเขาเจ้า
ครับปู ครับผม
ค่ะ
เว้าง่าย
อ่า
<laughs> เขาส่งมาให้เฮ็ดบุญให้ก็คือเออเอา
ครับอ๋อพระเจ้าทรงทรงมา
คือว่าเออลองว่าอ๋อเพิ่นไอ้ให้เพิ่นนำโชคให้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
สร้างวัดสร้างว่าลองเบิ่งดู
ปู่
ครับ
เออ
อืม เอาพี่น้องนะครับเนาะ
ก็บ่ไปยึดมั่นเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
เออเออ
ข้าเจ้าทรงไม่เฮ็ดบุญให้บ่ปูอืม
แม่นแม่น เขาบ่ไปยึดมั่นเฮาก็อย่าไปยึด
บาดนี้ปูก็เลยขอหาหาได้โชคเนาะปูเนาะ
เออเออแม่นหาเพิ่นได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นเคยเฮ็ดผ้าป่ามาหา
หา ครับ
แต่ว่าปัญหาชีวิตเนาะ
อืม ครับปู
คนเฮาก็บ่มันก็บ่รู้นำเขา
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องบุญก็ต่างหาก
ครับปู
เออ
เงียบสงบดีเนาะปูเนาะอยู่นี่นะครับเนาะ
เงียบเงียบหมดมือจังซี่ล่ะเงียบมิดจริง
อืมพี่น้อง เงียบสงบดีเพราะว่าเป็นเป็นผู้
คันผู้ใดย้านย้านความเงียบคือมาอยู่บ่ได้
บ่ได้อีหลีแล้วปู
อ่า
อืม
คันปู่อยากวุ่นวายปู่ก็ไปหาอันครูบามัก
ครับอ่าอยู่พุ่นวุ่นวายอยู่ปู
แม่น
อยู่พุ่นคนหลาย
เพราะว่าอยากฟังเสียงต่างๆนะให้มันเป็นธรรมะ <laughs> อันนี้คันว่าอยู่จังซี่มันก็ไอ้มันก็เงียบ
ครับผม ครับ ครับมันก็เงียบบ่ปู
อ่า
เอานะครับบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นเลขเป็นเลขเชือกพี่น้องเป็นเลขเชือก
อ่าอ่าเอา อ่า
เลขเชือก นะครับปูทำพิธีเพิ่นให้มาส่งมาให้ปูทำบุญให้พี่น้อง
แต่ว่าท่านได้บอกเขาดิทางกรุงเทพโทรมาสองเทื่อแล้ว
ครับผม ท่านได้บอกบ่ปู
ปูว่ามันมันห่างห่างหลายมือโพดปูเลยอ่ำเขาไว้
ครับตัวใดกับปูได้ตัวใดก็ครับ
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดพี่น้องนะครับเพื่อได้โชคสามตัวตรงๆนะพี่น้องเด้อ เป็นเลขเชือกนะครับปูเลยทำพิธีขอ
เลขเทียนเนาะ
เลขเทียนบ่ปู
เนี่ย เลขเทียนมันก็
ครับ
มันก็ไปเองของเขาละแต่ว่า
ครับ
ความแม่นย่ำก็ พุละยกของสลากพุละ
ครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
คน
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
อ่านี่ละเรียกตัดตัดเรียนแล้ว
ครับตัดให้ อ่า เอฟ ซี นำท่านผู้ชมนะครับปู่วัดภูต้องมนพี่น้อง
อ่า
นะครับปู่ว่าอ่าเป็นเลขเชือกนะครับปู่มาทำพิธีเพิ่นส่งให้ปู่ทำบุญให้พี่น้องนะครับผม
อ่า
เป็นเลขเชือก
แต่ว่าปูเฮ็ดเลขสูตรเลขหยังบ่เป็นคือเพิ่น
ครับก็จะมี
คือซ่ามักเราก็เฮ็ดเลขสูตรเป็นเนาะ
ปู
เราปวงนะ
ปูก็จะมีเลขฝันเลขนี่มันบ่ปู
เออแม่นแม่น
เลขฝันเลขปาฏิหาริย์สิเนาะปูเนาะ
แม่นเลขปาฏิหาริย์
อันนี้เลขเชือกได้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้เป็นเลขเชือกปูว่าทำพิธีนะเพิ่นส่งมาให้ทำบุญ ทำบุญให้นะครับปูกะทำบุญแล้วนะครับปูเลยว่าหาได้โชคนำเพิ่น อ่าปูกะทำพิธีขอโชคนี่แหละพี่น้อง นะครับ อ่าสองสี่เจ็ดอ่าเป็นเลขเทียนมันบ่ปู
อืมแม่นแม่นแม่นเลขขอน้ำเขาละ
ครับเลข อ่า ครับ
ขันดอกไม้ดอกไหลเว้าไปกันละ
ครับ
อ่า
สองสี่เจ็ดนะครับบ่าวเฒ่ากะตัดให้สี่เจ็ดสองสี่ สองเจ็ดท่านผู้ชมนะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเพื่อได้โชคนำปูพี่น้องนะครับเพื่อได้เฮ็ดบุญนำปูนะครับ อ่า
นี่ล่ะครับ
เพิ่นให้ตัวนี้แล้วบ่ปู
ก็อยู่กับบุญเนาะ
<laughs> อยู่กับบุญ
จักสิว่าจังได
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สิว่าเลขสูตรก็
อ่า
บ่เก่งคือเขาเจ้า
เออเลขสูตรเลขหยังบ่มีดอกปูว่า
บ่บ่มีบ่มี
มีเลขฝันแน่เลขปาฏิหาริย์แน่ปูว่า
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> อันนี้เลขทำพิธีขอพี่น้องปูว่า
เออ
อ่าเพิ่นส่งเสือกมาให้มาให้ปูทำบุญให้นะครับท่านผู้ชม นะครับเอานะครับสองสี่เจ็ดนะครับผม สี่เจ็ด สองสี่ สองเจ็ดกับตัวด้วย
อ่า
นะครับ หาเฮามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเด้อนะครับบ่มักกะเบิ่งซื่อๆงวดที่แล้วนี่ครับผม
อ่า
เลขปาฏิหาริย์นะครับงาบักม่วงไง นะครับหักนะครับหล่นใส่รถปูทะเบียนรถปูเจ็ดแปดเจ็ดสามปูว่ากันนี่แหละตัดเอาแปดเจ็ดสามเท่านั้น แปดเจ็ดตรงๆนะครับมือนี่ห้าเป็นปาฏิหาริย์พี่น้องมาหาปูอยู่ถึงวัด นะครับเพื่อได้โชคน้ำปูสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆพี่น้อง นะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อได้มาทำบุญน้ำปูนะครับท่านผู้ชมเพื่อได้โชคน้ำเพลิน นะครับสามตัวหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องสองสี่เจ็ดนะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่เพื่อได้โชคใหญ่นะปูเนาะ
เอาเพื่อได้โชคไงล่ะแต่ว่า บ่กล้าฟันธงให้เด้อ
ครับ
เพราะเป็นเลข
บ่ฝันเนี่ยบ่ปู
เออมัน
ทำพิธีอะไรเพิ่นละบ่ฝันบ่ปู
ไอ้ มันมันก็แล้วไปเลยไหม
แล้วไปเลยบ่ปู
แม่นแม่น
เอาปูกับเผาให้เพิ่นปูเฮ็ดบุญให้เพิ่นไปเลยบ่ปู
แม่นแม่นก็มีแต่ออกมาจังสี่นะ
อืม
อ่าปู่ก็บ่ได้แปลงได้ดัดเอานะเทียนก็ได้เพิ่นก็ไปโดยอัตโนมัติของเพิ่น
บ่ได้แปลงนะปู ครับ ครับเฮ็ดเฮ็ดพิธีแล้วปูกับเผากันยังแล้วเผาไปแล้ว
อ่า แม่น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 เพิ่นก็ไปจังสี่นะแต่ว่ามันก็เป็นตัวเลขเบิ่งออกมาจังสี่
ครับ ครับผม
ก็ก็ ก็งามอยู่เดะล่ะ
งามอยู่ปู
ความหมายก็ได้ว่าเบิ่งตัวเลขเขา
ครับ สองสี่เจ็ดพี่น้อง
เออแม่นเป็น
สี่เจ็ดสองสี่สองเจ็ด
แม่นเป็นขี้เทียนก็งามอยู่นะก็เบิ่งเป็นเลขออก
คิดเออ โอ
<laughs> ออก้จังซี่ล่ะ
ครับปู เอานะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปูทำชมมณีภา เอฟ ซี นะครับเดินทาง
เอาสุข
มีโอกาสได้มาหาปูอยู่วัดพี่น้องนะครับพาได้มีโอกาสมาทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม นะครับให้โชคให้มานนะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
เอาสาธุสาธุโชคหมานสู่คนเด้อ
สา ครับสาธุครับปู
สาธุค่ะปู่ ให้โชคให้มา
พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ